สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับในแนวทางเยอรมันนะครับ ประจำค่ำคืนวันศุกร์นะครับ ก็สำหรับค่ำคืนนี้รัสเซียหยุดนะครับ จะมีให้เล่นแค่อังกฤษและเยอรมันครับ และก็อีกทีดาวโจนส์เนาะ เยอรมันเมื่อคืนไม่มานะครับ เมื่อคืนไม่มา ก็ต้องขออภัยแล้วกันนะ ขออภัย เยอรมันนี่ 4 รอบที่ผ่านมา 4 รอบที่ผ่านมาเด่นมา 2 รอบ ก็ขารูด 50% ครับลุ้นกันต่อรอบสุดท้ายแล้วกัน เปิดที่บวกครับ 12405 ครับ 12405 ฟังเสร็จทั้งคลิปถ้าถูกใจเลขครับ ถ้าถูกใจแนวทางตามครับ ถ้าไม่ถูกใจเลขไม่ชอบผ่านนะครับ และถ้ามีโฆษณาด้วยผมด้วยครับ บางครั้งมีต้นคลิป บางครั้งมีท้ายคลิปนะครับ เยอรมันเด่นสุด 4 ครับ ขารถขาวิ่งจัด 4 ครับ เนาะขารถขาวิ่งจัด 4 ขาเจาะจะมีอยู่ 3 คู่ครับ จะมีอยู่ 3 คู่ก็คือ 6 4 4 5 6 4 4 5 7 4 5 5 1900อ่าฮะ ก็มัดหนึ่งเข้าไปครับ 164 145 174 115 155 119 199 110 100 ครับ เยอรมันได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจออีกทีดาวโจนส์ครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ